กิจกรรม งานเลี้ยงอำลาแด่ผู้ละทางโลก Genshin เขาขนบอสมาอัดใน dungeon ให้เราลุยแล้วครับ บอสเนี่ยเก่งกว่าปกติด้วยนะ มาวัดฝีมือกันสักหน่อยว่า ไอ ดี ของเพื่อนๆเนี่ยเก่งขนาดไหนกันแล้ว แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ เพชรครับ ทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับผมกับกิจกรรมนี้เลย งานเลี้ยงอำลาแด่ผู้ละทางโลกครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบสอง วันนะครับผมแล้วก็มี เอ อาร์ เกิน สามสิบ ก็จะสามารถทำได้แล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ เติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันนะ กิจกรรมของเรานะครับผมอยู่ๆเนี่ยก็มี dungeon ลึกลับเนี่ยแง้มประตูออกมานะครับผมเราเนี่ยจะไม่มีเนื้อเรื่องใดๆเลยนะครับ กดไปที่รายละเอียด แล้วก็จะขึ้นสู่หน้าการท้าทายเลยครับ กดเข้าท้าทายจะวาร์ปไปที่ประตู dungeon เลยครับ มาถึงก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยครับ สามารถวิ่งเข้าลุย dungeon ได้เลย โดย dungeon ของเราเนี่ยจะปรับระดับความยากได้นะครับผม แล้วก็มีกฎพลังชี นะครับผมกดพลังขี้คืออะไรอะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือ buff นั่นเองทุกคนก็จะมีการได้รับตัวของ buff อะไรต่างๆเนี่ยช่วยเหลือระหว่างต่อสู้สาม buff ด้วยกันครับ นอกจากนี้ในรอบนี้เนี่ยเขาใจดีด้วยนะ เขาสามารถให้เราเนี่ยสามารถแบกเพื่อนเข้ามาใน dungeon ได้หนึ่งคนครับ จะเล่นคนเดียวก็ได้หรือจะเอาเพื่อนมาช่วยก็ได้ครับ รอบแรกเราจะมาเจอกับเจ้าค้างคาวไฟฟ้านะครับผมกดเลือกระดับความยากได้เลยครับอย่างถ้าใครรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากๆนะ กดไปเลยครับ คูณห้าครับผม ถัดมานะ ใครอยากได้คะแนนแบบทุกอย่างแบบแน่นๆเลยนะครับ ลอง challenge ตัวเองดูนะครับผม อย่างเช่น ใช้เวลาน้อย พลังชีวิตของศัตรูเพิ่มขึ้น พลังโจมตีของศัตรูเพิ่มขึ้น ศัตรูมีต้านทานไฟต้านทานน้ำแข็งเพิ่มขึ้น ต้านทานไม้เยอะขึ้น ซึ่งถ้าใครมั่นใจในตัวเองนะ ก็ลุยได้เลยครับ คะแนนเต็มวันแรกเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าสิบ คะแนนนะครับผม มาลองดูกันว่าผมเนี่ยจะไหวไหมนะครับผม กดต่อไปแบบนี้ ถัดมามาเป็นเจ้าพลังขี้นี่นะครับผม เมื่อสักครู่นี้เป็นความเก่งของบอสเพื่อได้รับคะแนนนะครับผม ถัดมาจะเป็นตัวของ buff ที่เขาจะให้เรามาเพิ่มเติมครับ ซึ่งผมเนี่ยขอเลือกเป็นสาม buff นี้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความแรงในการโจมตีหมดเลยครับ ไปเลือกตัวละครกันครับ แม้ว่าเขาจะกันไฟนะครับ พอผมเนี่ยยืนยันในการหยิบโยอิมิยะใส่ไปครับ ปูเอาไว้กันตายครับผม และก็ขุมพลังแห่ง damage ธาตุน้ำนะครับผมขอใส่เป็นเย่หลานซิงชิว นี่คือทีมที่ผมเอาไว้ปราบนกค้างคาวตัวนี้บ่อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเริ่มท้าทายกันครับ ตื่นเต้นอะไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับในรอบแรกนี้ โอ้ ชิวเฉียดทุกคน ใช้เวลาไป หนึ่งนาที สิบเก้า วินาทีนะครับ ได้คะแนนมาเรียบร้อย แปดพันห้าสิบ ครับ ยากมากเลยนะ ยากมากๆเลยนะครับ ทุกคนมาลองดูกันนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยได้คะแนนกันเท่าไหร่ หลังจากจบ dungeon แล้วทุกคนกลับมาที่รายละเอียดกิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะเห็นว่าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยทำคะแนนถึงเพียงแค่ หนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถได้รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้ครับดันละหนึ่งร้อยห้านะครับผมก็คือจะรวมกันสี่ดันเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบ Primogems ครับทำแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นได้รับเพชรครบแล้วนะครับหรืออีกทางหนึ่งคืออยากได้ของรางวัลครบทุกอย่างเลยก็คือให้ได้สัก หกพัน คะแนนต่อวันครับผมก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมครับและ dungeon ของเราเนี่ยจะค่อยๆปลดไปเรื่อยๆนะครับผมทีละ สอง วัน สอง วัน สอง วันครับจนครบครับผมใครจะรอ dungeon ปลดทีเดียวก็ได้ดองทีเดียวก็ได้เราค่อยมาทำก็ได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมในวันนี้แล้วครับผมกิจกรรมลงดันวัดฝีมือของเราเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแสนห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ผมแล้วก็น้องคิระละก็ขอตัวไปตะลุย dungeon ต่อแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.